อยากจะซื้อคอนโดลงทุนปล่อยเช่ายิวสูงสุด 8% ยังมีอยู่หรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆทุกคนนะคะ วันนี้จิ๊บอยู่ที่โครงการ ATTITUDE BU นะคะ โครงการคอนโดมิเนียมค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพรังสิตเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาคอนโดเพื่อการลงทุนนะคะยิวสูงสุดถึง 8%นะคะ จิ๊บจะพาไปดูค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็น่าลงทุนขนาดไหนรอติดตามกันนะคะสำหรับโครงการ ATTITUDE BU นะคะ มีขนาดห้องเริ่มต้นตั้งแต่ 24 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 34.5 ตารางเมตรค่ะ ATTITUDE BU พัฒนาโดยบริษัท The Urban Property นะคะ เป็นโครงการ Low Rise 8 ชั้นจำนวน 3 อาคาร รวมทั้งหมด 544 ยูนิต บนเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ครึ่งค่ะ ขนาดห้องเริ่มตั้งแต่สตูดิโอประมาณ 23-24 ตารางเมตรนะคะ ไปจนถึง 1 ห้องนอนขนาดสูงสุด 34.5 ตารางเมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นตอนนี้ประมาณ 1.85 ล้านบาท ส่วนการปล่อยเช่านะคะ ราคาอยู่ที่ 10,000 ถึง 20,000 บาท แล้วแต่ไซส์ห้องนะคะ คิดเป็นผลตอบแทนการลงทุนอยู่ที่ 6-8% เลยค่ะ แต่สิ่งที่จิ๊บสนใจมากๆเลยคือจิ๊บไม่เคยเจอห้องไหนนะคะ มีการออกแบบที่สามารถใส่เตียงนอนได้ถึง 4 เตียงค่ะ โหเรียกได้ว่าราคา 2 ล้านกว่าบาท ปล่อยเช่านักศึกษาได้สบายๆเลยค่ะ แถมยิวดีอีกต่างหาก มีความน่าสนใจยังไงจิ๊บพาเดินชมดีกว่า ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเตียงนอนนะคะ เป็นเตียงนอนเรียกได้ว่าเขาทำเป็น 2 ชั้นค่ะ แบ่งเป็น 4 เตียงนะคะ คือตอนแรกเห็นนี้เหมือนอยู่บนรถเขาเรียกอะไรรถไฟไหมรถไฟ VIP แต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะ เป็นคอนโดจริงๆค่ะ Floor to ceiling จริงๆ สูงแค่ประมาณ 2.4 เมตรนะคะ แต่ออกแบบให้สามารถใส่เตียง 2 ชั้นแบบนี้ได้นะคะ ถ้าห้องนี้เช่าได้ค่ะว่าเช่าประมาณ 20,000 บาทนะคะ ถ้าอยู่กัน 4 คนก็ประมาณ 5,000 บาท บริเวณกลางห้องนะคะ ก็จะเป็นที่ตั้งของโต๊ะนะคะ จิ๊บคิดว่าน่าจะเป็นโต๊ะทานข้าวด้วย โต๊ะทำงานได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโซฟา L shape นะคะ วางแบบนี้เลย มีครัวให้นะคะสำหรับโซนของห้องน้ำค่ะออกแบบดี เพราะว่าได้ถูกแบ่งเป็นในโซนของทั้งห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ห้องเขาเรียกอะไรห้องส้วมเนาะภาษาบ้านๆนะคะ ส่วนตู้เสื้อผ้าแบ่งเป็น 4 ตอนละเรียบร้อยคือของใครของมันเลยนะคะ ส่วนกลางของที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าครบทุกอย่างจริงๆค่ะ เหมาะสำหรับเด็กรุ่นใหม่สายครีเอทีฟมากๆเลย ส่วน Indoor Creative Space นะคะ มีทั้ง Co-working Space Co-living Space Co-playing Space Creative Space Lobby นะคะ รวมถึงมีคาเฟ่เก๋ๆเหมือนอยู่ใจกลางสยามเลยค่ะ นอกจากนั้นยังมียิม มีฟิตเนส มีห้องโยคะสตูดิโอ Functional Training นะคะ มีห้องซ้อมดนตรีด้วย มีห้องถ่ายภาพด้วยนะคะ รวมถึงมี Multi Purpose Room ด้วยนะคะ ด้านบนก็มี Sky Lounge รวมถึงมีบริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญด้วยนะคะ ส่วน Outdoor Creative นะคะ มีในส่วนของ Swimming Pool นะคะสระว่ายน้ำทอดยาวได้ออกกำลังกายกันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็มี Jogging Track มี Boxing Court ด้วย พูดขนาดนี้แล้วเห็นภาพขนาดนี้แล้วอยากจะเห็นของจริงนะคะ ว่าส่วนกลางจะอลังการแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับการปล่อยเช่าให้กับนักศึกษาขนาดไหนนะคะ นัดหมายชมโครงการกับจิ๊บได้เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาการลงทุนคอนโดนะคะ ปล่อยเช่าที่ไม่ว่าจะผ่านวิกฤตอะไรมาก็แล้วแต่สำหรับอสังหาที่อยู่ใกล้กับแหล่งศึกษานะคะ ยังคงปล่อยเช่าดีอยู่เสมอนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็ห้องอื่นๆนะคะ จริงๆมีห้องเล็กกว่านี้นะคะ มีห้องหลายๆไซส์หลายๆ layout นะคะ ใครที่สนใจอยากที่จะมาดูคอนโดที่นี่ติดต่อจิ๊บได้เลยนะคะ ตามเบอร์แล้วก็ add ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ค่ะ
และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดการติดตามข้อมูลข่าวสารอสังหารวมถึงโปรโมชั่นดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจและ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะสำหรับคราวหน้าจิ๊บจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันค่ะ